Akaram สิบห้า นะครับ ผมก็ดู Squid Game ภาค สอง จบไปแล้วนะครับ มี เจ็ด อี พี จบแบบ น่าติดตามนะ ก็รู้สึกอินนะ ก็เลยไปซื้อ Oriental Kitchen โอเคนะครับ ของมาม่ารส Squid Ink มากินนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เห็นเส้นมันในรูปเส้นสีดำๆใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นเส้นขาว หรือว่ามันต้องใส่เครื่องปรุงหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูเครื่องปรุงสิ นี่เครื่องปรุงมีสองห่อนะครับ เป็นแบบนี้นะ ต้องใส่อันนี้เป็นเป็นน้ำดำๆ อันนี้เป็นผักแห้งนะ โอเค เอาไว้ก่อน นี่ครับผมก็เอาเส้นมาม่าแช่น้ำร้อนไว้แล้วนะ มันก็เริ่มนิ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปไปต้มนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะว่าเป็นยังไง เอาใส่เวฟแล้วนะครับ ปิดเวฟนะครับ โอเค ใช้ไฟแรงสุดเลยนะครับ แล้วก็ผมจะต้มที่ เนี่ยอันนี้ใช้ยากเลยนะ <laughs> ต้มที่ห้านาทีนะ เพราะเส้นมันรู้สึกว่าเส้นมันจะเหนียวๆแข็งๆนะ ต้องต้มนานๆหน่อย อ่าโอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อุ๊ย ทำงานแล้ว โอเค เรามาดูกันนะ ว่าหน้าตาเป็นไง
อันนี้ก็กลัวผีเสื้อ
อ้าวไม่กลัวอะไรบ้าง
โอเค ได้แล้วครับ ได้แล้วมาดูกัน
หนูกลัวหนูไม่กลัวกระต่าย
โอเค มันไม่ระเบิดนะ ปกติผมต้มแล้วเส้นมันจะออกมาด้วย
ไม่กลัวกระต่าย แมว
อันนี้โอเค
หมู หมูจิ้ง
โอเค ต้มเสร็จแล้วนะครับ โอเค โอ้นี่ มี
กระดิ่งกระดิ่ง
มีมดด้วยหนึ่งตัว
กระดิ่งกระดิ่ง
เอาไปทิ้งก่อน มด มดอยู่ในน้ำนะครับ
หมูจิ้ง
โอเค
เธอต่อแต่
มาทีนี้เราก็ต้องเอา เอาน้ำออกนะ แยกเส้นแยกน้ำนะครับ เพราะมันเป็นแบบแห้งนะ มา นะครับ ผมก็แยกเส้นกับน้ำออกมาแล้วนะ ก็สลัดสลัดนิดนึงนะ ให้ให้น้ำมันออกมา ทีนี้น้ำอันนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ต้มไข่ต่อนะ เห็นไหม เพราะว่าถ้ากินมาม่าอย่างเดียวเนี่ย มันจะขาดสารอาหารนะ มันจะได้ มันจะได้แต่คาร์โบไฮเดรต ผมใส่โปรตีนไปด้วย คือไข่ต้ม ต้มจะใช้ไมโครเวฟนะ สี่ใบเลย โอเค ต่อไข่ไปเสร็จแล้ว สี่ใบเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วเราจะเอาไข่เข้าไมโครเวฟนะ โอเค มาตั้งเวลากันเลยนะครับ ต้มไข่แบบเป็นแบบยางมะตูมนะครับ ก็ผมก็ประมาณนาทีนะ ไฟแรงสุดหนึ่งนาทีนะ เพราะถ้ามากกว่านี้มันจะแข็ง มันจะสุกเกินไปนะ หนึ่งนาทีนี้ไม่แน่ใจว่ามัน มันจะสุก เอ้ย มันจะเป็นน้ำเหลวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกัน
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่รอไข่นะครับ แล้วก็บีบซอสใส่เส้นเลยนะ มาคลุกซอสเลย ซึ่งมันจะเป็นสีดำๆนะ พี่ไข่ได้พอดีเลย เดี๋ยวเราคลุกเส้นก่อนนะ ใส่ผักไปด้วย ใส่ผักไปด้วย แล้วก็คลุกๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของนะครับ อะไรนะ Oriental Kitchen โอเค Squid Game ทู นะครับ Squid Ink นะครับ นี่หมึกมันจะมัน ซอสมันก็จะเป็นหมึกดำๆนะ รสชาติก็ผมลองชิมแล้วเมื่อกี้เป็นเผ็ดๆแสบๆ เผ็ดๆแสบๆซ่าๆนะ แล้วก็ มีไข่ด้วยนะครับ เพิ่มโปรตีน ถ้าใครมีผักก็เอาผักมาแนมได้นะ โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้ รสชาติก็ โอเค น่าลอง น่าสนใจ เส้นหนุบๆเหนียวๆนุ่มๆนะครับหนึบๆนะครับ แล้วก็มีความเผ็ดนะครับ จัดจ้านตามภาษา ของเกม Squid ของ Squid Game ที่มีความร้อนแรงนะ โอเค จะกินให้หมดเลย สวัสดีครับ